รู้ว่าที่นี่คือปลาถูกนะคะ แต่แต่ไม่คิดว่าจะถูกขนาดเนี้ยหั่น ให้หั่นมาเลย อันนี้คือหนึ่งพวงนะคะประมาณร้อยหนึ่งทั้งหมดนี่คือหนึ่งร้อยบาท สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Utka.J นะคะ วันนี้เพิ่งไป ซื้อของนะคะ เข้ามาทำกับข้าว ตอนแรกไม่คิดว่าจะถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ แต่รู้สึกว่าเออได้ของมาแล้วราคาดีมาก แล้วก็อยากจะอวดนะคะ ขอถ่ายคลิปหน่อยละกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ข้างหลังจะเป็นครัวนะคะ เมื่อเช้าล้างจานไว้เยอะเลยค่ะ ก็เลยจะรกๆหน่อยนะคะ เมื่อกี้นะคะอยากทานปลาก็เลยไปซื้อปลา รู้ว่าที่นี่คือปลาถูกนะคะ แต่แต่ไม่คิดว่าจะถูกขนาดเนี้ย ซื้อมีแซลมอนนะคะ ก็ซื้อมาเป็นตัวตัวไซส์ประมาณนี้นะคะ ประมาณสองโลกับสามโลนะคะ แล้วก็ได้ปลาเทรามาสองตัว ตัวประมาณนี้ นี่เดี๋ยวจะมาโชว์ว่าแซลมอนนะคะ ยังไง นี่เขาก็ซ้อนถุงมาให้สองชั้นเลย แล้วก็อันนี้เป็นถุงใส่ผักนะคะ นี่เดี๋ยวโชว์ทีหลัง แซลมอนของที่นี่เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นแซลมอนเหมือนบ้านเราไหมเหมือนที่นอร์เวย์ที่เราไปทำซูชิอะไรไหมนะคะ แต่ว่าเขาบอกมันคือแซลมอน แต่เรารู้สึกว่ามัน มีกลิ่นคาวมากกว่านะ หรือว่าเวลาทำกับข้าวเราทำไม่เป็นก็ไม่รู้ อันนี้คือเขาหั่น ร้อยเขาแรกเป็นสองชิ้นนะคะ คือให้หั่น ให้หั่นมาเลย ถอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้ออกแล้วก็หั่นมานะคะ เนื้อเขาไม่แดงมากนะ ไม่แดงเท่าแบบว่าแซลมอนที่ขายในบ้านเรานะคะแต่ราคาถูกมาก และแซลมอนคือตัวเนี้ย ตัวใหญ่ เราเราอยู่กันสองคนนะคะ มันตัวใหญ่เหมาะกับแบบทานสักประมาณสองมื้อสามมื้อ แต่ว่าโชคดีกว่านั้นก็คือแซลมอนตัวนี้มันมีไข่ ดีใจมากเลย ไอ้ไข่มาแล้วเขาก็ใส่เป็นถุงแบบนี้ให้ เป็นไข่แบบ ยาวยาวขนาดเนี้ย ได้มาแบบนี้เลยค่ะ สองพวง นี่คือ อันนี้คือหนึ่งพวงนะคะ นี่จับเขาตัวทำน้องเละ อันนี้คือหนึ่งพวงนะคะ และนี้ก็คืออีกหนึ่งพวง ว้าวมากๆ คือแบบ กรี๊ดมากเลยอ่ะ อันนี้คิดว่าต้องกินคนเดียวแน่นอน เพราะแฟนไม่กินนะคะ แต่รู้ไหมว่าราคาแซลมอนที่นี่เท่าไหร่ จริงๆแซลมอนที่เราซื้อมานะคะ ก็ถือว่าเป็นร้านที่ขายราคาสูงกว่าร้านตลาดทั่วไปนะคะ กิโลละสี่สิบลิรานะคะตีง่ายๆเป็นเงินไทยก็ประมาณกิโลละหนึ่งร้อยหกสิบบาท หนึ่งร้อยหกสิบบาทก็คือล้างควักไส้แล้วก็ทำให้เลยก็คือจะหั่นเป็นแบบไหนก็ได้เขาก็หั่นให้นะคะ แล้วก็ได้ของฟรีคือเป็นไข่ปลาแซลมอนมาด้วย อันนี้คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มมากๆนะคะ ก็อันนี้ได้ปลาเทรามาค่ะ ปลาเทราจริงๆเจไม่เคยทานปลาเทรานะคะ เอ่อหรือว่าเคยทานแต่ไม่รู้จักก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอันเนี้ยคือ เพิ่งเพิ่งจะมาทำครั้งแรกแล้วก็จะมาทานเป็นครั้งแรกนะคะ ก็เลยอ่ะอยากทานเห็นหน้าตามันดูดี แล้วก็อยากทานนี้ก็คือ ได้มาสองตัวนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ สองตัวก็ไม่ถึง น่าจะเกือบโลนะคะ สองตัวน่าจะเกือบโลเกือบโลจำไม่ได้ ก็เอ่อรู้สึกว่าขายกิโลละประมาณสามสิบ สี่ สามสิบห้า ก็ประมาณ สามสี่สิบสอง ร้อยยี่สิบ ประมาณ ไม่เกินร้อยห้าสิบ สามห้าสิบห้า น่าจะประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะคะ ไม่เก่ง ไม่ค่อยเก่งเลขเท่าไหร่ <laughs> ใช้ลักษณะการประมาณอย่างนี้เลยค่ะ สดๆเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปล้าง อันนี้เพิ่งเพิ่งเอามาจากถุงนะคะ แล้วมันก็เลยแบบยังไม่ล้างน้อง น้องยังเยิ้มๆอยู่เลย แล้วก็เกล็ดของปลาเทราอะค่ะ มันจะเป็นเกล็ดอ่อนมากนะคะ คือเมื่อกี้บอกให้เขาช่วยขอดเกล็ดให้หน่อย เขาบอกว่าปลาเทรามันมันแทบจะไม่มีเกล็ดอะคุณสามารถกินได้เลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะคะ เราได้ปลาเทรามาสองตัวนะคะ แล้วก็ได้แซลมอนตัวกลางนะคะ มาหนึ่งตัวเนี่ย สนนราคาไปร้อยลิราจริงมันร้อยสิบร้อยยี่สิบลิราเนี่ยค่ะ แต่ว่าเขาลดให้เหลือร้อยลิรามันก็จะประมาณ สามร้อยแปดสิบบาทค่าเงินนะตอนนี้นะคะ คุ้มมาก แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ต้องถ่ายคลิปเพราะว่ามันดีงาม นี่เดี๋ยวขอเอาปลาเทรากับปลาแซลมอนนะคะ ใส่จานก่อนเดี๋ยวจะได้ล้าง จะได้ไม่เหม็นคาวในบ้าน ปรื๊ดลื่นปรื๊ดเลยลูกลื่นปรื๊ดเลย ลื่นอย่างกับปลาไหล โอเค ยืนก็ไม่ได้มองไม่เห็นอ่ะ ถุงนี้นะคะ แล้วก็จะปิดนะคะ แล้วก็ต้องหาที่ทิ้งแล้วรีบออกไปทิ้งข้างนอกไม่งั้นมันจะเหม็นบ้าน แซลมอน แซลมอนเดี๋ยวเจจะทำแบ่ง ดูไหม โอ้ยหน้าตาดี สำหรับทำสเต็กนะคะ แล้วก็ตัวก้างตัวหัวตัวหางจะเอาไป ต้มเป็นซุปนะคะ น้องขอไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน พาน้องไปอาบน้ำก่อนค่ะ น้องเมือกมากเลย ตาใสด้วยนะ ปลาตาใส ต่อไปนะคะจะเป็นถุงผักที่นี่ก็วันนี้เจไปซื้อผักมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตของ local นะคะ คือเป็นของคนตุรกีที่แบบว่าไม่ใช่แบรนด์เป็นของคนพื้นที่นะคะ ที่เขามาเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตในแบบเหมือนเป็นบ้านของเขาอะไรอย่างนี้นะ วันนี้ที่ได้มาคือเป็นหัวใจไก่นะคะ เป็นแช่ freeze ก็สนนราคาอยู่ที่ เก้าจุดห้าเจ็ด ลิรานะคะ เจตีไปสิบลิราก็ประมาณสี่สิบบาท มีน้ำหนักอยู่ประมาณ เอ่อครึ่งกิโลหก หกขีดนะคะ น้ำหนักอยู่หกขีด ทอดกระเทียมก็ได้ ผัดมาม่าก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ทานง่ายนี้ ตัวนี้ต้นกระเทียม เราดูชาแนลแม่บ้านญี่ปุ่นเยอะ เขาเขาเอาตัวนี้มาทำใส่ซุปใส่ผัดอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วก็อยากจะลองทำบ้าง ก็จะบอกว่าเพิ่งทำครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นไง แต่คิดว่าเออมันดูน่าทานนะคะ ก็เลยซื้อมาเนี่ย ไม่รู้ราคาแบบสองต้นนี้เขาคิดเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกราคารวมของผักแล้วกัน อันนี้เป็นเอ่อกะหล่ำม่วงนะคะ กะหล่ำม่วงที่นี่ก็เยอะมากเลยนะคะ มีทั้งกะหล่ำปีเขียวทั้งกะหล่ำม่วง แต่ว่าเจก็พยายามจะซื้อเป็นพวกกะหล่ำม่วงไว้นะคะ เพราะว่าดูสีม่วงมันมันมีประโยชน์เนาะ แล้วช่วยต้านพวกมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต้านพวกอนุมูลอิสระด้วยนะคะ กินแล้วก็ชะลอความแก่ให้กับเรา อันนี้จะเป็นบีทรูทหัวใหญ่เหมือนกันนะคะ บีทรูทสองหัวนะคะ ตอนนี้หน้าหนาวนะคะ ผักก็ไม่ได้มีให้เลือกเยอะมากมายนะคะ แต่ว่าร้านนี้เขาค่อนข้างมีผักให้เลือกเยอะนะ เราแอบอยากได้ผักพวกผักสลัด พวกผักแบบผักโรยอะค่ะ ผักไมดานอส หรือเป็นแบบอะไรนะ ผักชีลาว หรือว่าเป็นพวกต้นหอมอะไรเงี้ย อยากได้พวกนั้นมากกว่า แต่ว่ามันหาไม่ได้เลย ส่วนใหญ่เจอก็คือจะเหี่ยวแล้วนะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมาเลย ได้นี้มาค่ะ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ หัวไชเท้าสีแดง อ่า สี radish เขาเรียกว่า radish เออ จะซื้อซื้อเป็นหัวสีแดงกับหัวสีขาว radish สีชมพูเนี่ยค่ะ เราจะเอามาทำสลัดนะคะ เอามาทานแก้มกับปลาด้วยก็ได้นะคะ กองนี้นะคะที่ไปซื้อร้านผักมา มีหัวใจไก่มาด้วยนะคะ กองนี้อยู่ราคาที่ ยี่สิบห้า ลีราช่วยคูณกันหน่อย คูณ สามจุดแปด แต่เจจะปัดเป็นสี่อะ เวลาเจคิดแล้วนะคะ ก็ ก็ประมาณร้อยหนึ่ง ทั้งหมดนี่คือ หนึ่งร้อย บาท ก็ไม่ถูกนะคะ ไม่ได้ถูกขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แพงนะคะ คิดว่าเมืองไทยน่าจะแพงกว่านะคะ สำหรับ สำหรับผักกองนี้นะ ซึ่งผักกองนี้สามารถทำได้หลายมื้ออยู่นะคะ มีหัวใจไก่ด้วยนะคะ ซึ่งก็โอเค เจว่าเป็นราคาที่ดีที่รับได้นะ แล้วก็ผักตรงนี้นะคะ จะเอาไปไว้ด้านนอก จะมีตู้ด้านนอกที่เป็นเหมือนตู้เหมือนล็อกเกอร์อะค่ะ แต่ว่าข้างนอกเขาจะอากาศเย็น เราก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็จะวางไว้ตรงนั้น เดี๋ยวเวลาใช้แล้วก็ค่อยไปหยิบข้างนอก เดี๋ยวพาไปดูค่ะ มาดูตู้เสบียงเรา เนี่ยค่ะ มันจะเป็นตู้แบบเนี้ย ตู้แบบเหมือนเป็นตู้ล็อกเกอร์ เก็บของยาวหน่อยนะคะ ตรงนี้คือดีหน่อย เพราะว่า เอ่อ อากาศมัน มันเย็นนะคะ แต่ว่าไม่ได้เย็นถึงขั้นแบบจับเป็นน้ำแข็งนะ มันก็จะเย็นเย็นแบบสามารถเป็นตู้เย็นได้ประมาณแบบเลขตัวเดียวหรือสองตัวต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ค่ะ อันนี้ก็จะแห้งเหี่ยวเดี๋ยวเจเก็บไปทิ้งนะคะ พวกแห้งนี่มีขิงด้วย ขิงก็วางงี้ได้เลย ก็อันนี้เอาออกมาจากถุงหน่อย ก็วางบนถาด อยู่ที่นี่นะคะ ผักเยอะนะคะ ผักหลากหลาย แต่ว่า จะเป็นผักที่แตกต่างจากเมืองไทยนะ ผักแบบไทยๆเลย พวกผักใบเขียวอะไรพวกนี้จะหาไม่ค่อยมี นี่จะเป็นผักแบบหอมใหญ่ พริกหวาน มะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วที่นี่มะเขือเทศอะอร่อยนะ อร่อยมากด้วย แล้วก็อันนี้เป็นแอปเปิ้ล ไปเจอมาค่ะ แอปเปิ้ลลูกจิ๋วน่ารัก น่ารักไหมนิดเดียวเองอะค่ะ มือเจ๊ก็ไม่ได้ใหญ่นะ หอมใหญ่นะคะ ทุกบ้านต้องมีติดบ้าน คนตุรกีคือใช้หอมใหญ่ เป็นหลักในการทำกับข้าวนะคะ บอกเลย ใส่หอมใหญ่แทบทุกอย่าง แทบทุกอย่างจริงๆนะ คือเจ เวลาหั่นหอมใหญ่น้ำตามันไหล ที่นี่เหมือนหอมใหญ่มันเผ็ดกว่าเมืองไทยหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ คือมันไหลตลอดเวลาแล้วเจทำกับข้าวสามมื้ออะ โอ้โห น้ำตาไหลนองอาบสองแก้ม ทุกวันนะคะ <laughs> โอเค ไม่บอกแล้ว ยังไงก็ต้องไม่ทำอยู่ดี ปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปล้างน้องปลาก่อน วันนี้ก็พามาชมราคาปลาที่เราซื้อมานะคะ พร้อมกับผักนะคะ ที่เราได้มาวันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องไปทำอาหารแล้ว แล้วแฟนหิวแล้วก็บ่นประมาณหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรีบทำอาหาร วันนี้จะทอดปลานะคะ อาจจะไม่ได้ ตัดคลิปให้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิด ค่ะ เสียงดังนิดนึง <laughs> เล่นเกมอยู่ <laughs> แล้วก็เดี๋ยว ถ้า ถ้าได้อัดคลิปนะคะ ตอนทานเดี๋ยวจะเอามาส่งมาให้ดูนะคะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวมีอะไรดีๆเอามาแชร์ให้อีกนะคะ กับช่อง Utka.J ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย